คุณฟักทองครับที่ไปชูป้ายไม่เอาประวิตรนี่อยากบอกอะไรฮะ
ให้ทุกคนบอกว่ากรุณาคุณประวิตรออกไปได้บอกออกไปได้บอกออกไปได้บอก
อุ้ยแล้วนี่มีรูปนี้ได้ยังไงเนี่ย
ฟักทองมีโลกนี้เพราะว่าฟักทองรู้จักว่า ทุกคน เห็นด้วยทุกคนเห็นด้วย
เห็นด้วยว่าอะไรครับ
คนนี้ไม่อยากช่วยประชาชนเลย
ก็คือไม่อยากเลยใช่ไหมฮะ
ไม่อยากช่วยประชาชนเลย
นี่หมายถึงประวิตรคนเดียว
ประยุทธ์ด้วย
อุ้ยและเห็นเมื่อ2 ปีที่แล้วนี่ไปไหนมานะฮะ
2 ปีที่แล้วไปม็อบแล้วก็เป็น divide
และเป็นไงมั่งครับ
ไม่มีคนนี้คนนี้สีแดงสีเหลือง blah blah blah
แล้วคุณฟักทองคิดยังไงฮะ
ฟักทองคิดว่าประมาณ 90% กว่าคนไทยไม่ชอบด้วยแต่ว่าบอกไม่ได้
แล้วฟักทองล่ะ
ก็เป็นฝรั่งมาจากเยอรมันนะครับ
ก็คือพูดได้เลย
บอกได้เพราะว่า I do not give a f ทอง
อ๋อแล้วทำไมพูดไทยคล่องจังฮะ
เพราะว่า ไม่อารมณ์ดีแล้วก็ให้ประเทศให้ทุกคน มีความสุข
แล้วสองคนนั้นเป็นไง
ประยุทธ์ประวิตรไม่อารมณ์ดีเลย
ครับผมเอ๊ะท่านเป็นคนขี้โมโหปะ
ไม่ได้โมโหเลย อารมณ์ดีทำไม
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับแล้วประชาชนนี่ทำอะไรนะฮะ
ประชาชนมีอย่างเดียวคือต้องด่ารัฐบาลนั่นแหละคือต้องด่ารัฐบาลนั่นแหละ